กูยังไม่รีวิวเลยมึง 35,000 แล้วมาฟอร์ดปี
ปี 2002 ป้ายแดงตัวนี้น่าจะ600,000
02
กว่า
หน้าร้านขายเท่าไหร่ต้น
หน้าร้านคันนี้ผมว่าต้องมี 8-9 หมื่น
80,000 กูเปิด10,000 เดียว
ครับ
หน้าเดิมโอเคหน้าสวยการันตีไม่ตรงไม่ต้องเอารถ
โอ้พี่ อ่ะ เดี๋ยว ฟังเสียงความบางดีกว่า
อันนั้นบางใช่ไหมมึงมานี่กิ๊ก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 
บางครับ
Okay. Yeah. กวนตีนขมับแม่ง
อันนี้ก็บางพี่อันนี้ก็บาง
ไอ้เหี้ยมึงฟังเสียงกูดิกิ๊กกิ๊กกิ๊กไอ้เหี้ยมึงฟังไหน
นี่ก็ผม
ขอโทษขอโทษ
ตอนแรกได้ยินกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ไม่ใช่
ได้ยินเดี๋ยวเปี้ย บาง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 เอาบางเอาแก้มซ้ายขวาเดิมแล้วกัน
รถบางโอเคบางบางบาง โอเครถสวยฝาเดิมลูกค้าอันนี้ต้องมีเก็บสีนิดหน่อยไฟนี้เบ้าหลุดนิดนึงสีเดิมนะสีเดิมนะท้ายเดิมบุบตรงนี้นิดนึงรถเนี่ยมันมีรอยขูดขีดนิดหน่อยนะลูกค้านะรถโอเคเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูลูกค้าครับดูภายในนิดนึงนะครับลูกค้านะภายในก็จะมีอย่างเงี้ยครับลำโพงไม่มีนะครับลูกค้านะเครื่องเสียงไม่มีนะครับลูกค้ารถวิ่ง
ต่อปีหนึ่งครับ ตัวท็อปครับ พี่ ครับ
220,000 คาดว่าจะเขี่ยใหม่นะต้นนะ
เอาง่ายคันนี้กล้าการันตีนะรถหน้าหลังเดิมนะครับ
ฟอร์ดนะครับปี 02 หน้าร้านขาย
ครับ
8-9 หมื่นตอนนี้ป้าชุมพรให้ราคา
65,000 บาท
65,000 บาทนับหนึ่งนับสอง 65,000 บาทครับป้านับ
นับสามเลยโอ้โห ผมรู้แล้วระฆังแตกเพราะใคร
ลำดับต่อไปครับโตโยต้าครับปี 02 ไทเกอร์นะต้นเนาะ
คันนี้เป็นรุ่น G ครับ
หน้าร้านเท่าไหร่ต้น
ประมาณ130,000 140,000 นะฮะตัว G
ซื้อเข้าตัวนี้ก็แล้วแต่แล้วกันตามอัธยาศัย 8-9 หมื่นก็ว่ากันไปโอ้ยหน้าสวยต้น
มีโดนมุมนู้นตัวเลขยังอยู่นะพี่นะ
โดนนี้ ตัวเลขอยู่นะโอเคแค่มุมนี้ใช่ไหมต้น
นี่ตัวเลขอยู่ มีคือมันไล่ยาวเลยอ่ะ
อ๋อไล่ยาวเลยเหรอ
มีฝั่งนี้หน่อยนึง
มีสีแตกนี้นะอันนี้ไม่มีโดนใช่ไหม
ไม่มีครับคือบุบ
ไม่มีฝากระโปรงหน้ามีบุบนะอันนี้มีรอยอย่างนี้นะครับลูกค้านะ
ครับ ครับ เคยเก็บสีมาแล้วรอบคันนะครับเก็บมาแล้ว
หลังคาโอเคนะ
เป็นตัว G แต่ไม่มีล้อแม็กนะ
ท้ายมีตรงนี้นะ ล้อมีล้อมีล้อมี
มีนิดเดียวแตะนิดเดียวฝั่งนี้นิดเดียว
ล้อมี ทำสีอย่างนี้เก็บสีทั้งคันเหรอเอาง่ายๆแม่งบินลอยเฮ้ยภายในสวยดีว่ะไม้140,000เขี่ยไม้แน่นอนสตาร์ท
ครับ 140,000
เงียบไหม
เงียบมากฮะเครื่องนิ่งมาก
เงียบเงียบมากเครื่องเงียบมากเพราะกูยังไม่สตาร์ทอีกสัตว์เอ้ย
ไอ้น้องบอกว่าให้ใส่หน่อย
ให้พี่เอ็มใส่เหรอ
ให้พี่ใส่หน่อย
นี่กูเป็นเจ้าของนะมึงสั่งให้กูทำทุกอย่างกูก็ทำนะ พวกมึงนี่แม่งรถสตาร์ทติดขับได้
ครับ
แต่ดังนะครับไปอย่าเรียกว่ามืดเลยกูเรียกมองไม่เห็นเลยดีกว่า
พี่มืดไหม
ที่ปัดน้ำฝนทำงานแต่ว่าน้ำออกมันจิ๊บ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 กระจกไฟฟ้าข้างขวาทำงานไหมทำงานไหมมึงบอกกูด้วยกูมองไม่เห็นพวงมาลัย
ครับ
power ลูกค้า แต่ดังเดี๋ยวเข้าเกียร์เดินหน้า
วิทยุไม่ติดนะครับวิทยุไม่ติด
มากูมองไม่เห็นนะเว้ยตัวใครตัวมัน พวงมาลัยโอเคครับลูกค้าครับเครื่องโอเคนะครับกูไม่ใช้ได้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 
90,000
คุณ อัมพลร้องเพลงอัมพล นับหนึ่งนับสองนับ
เฮ้ยพี่เดี๋ยว ไอ้แบ็คอะไร
91,000คุณวานะเอานะนับหนึ่ง
นับหนึ่งครับนับสอง
นับสอง คุณวา 91,000 นับ
นับ มี
ลีลามึงเริ่มเยอะแล้วนะลีลามึงเริ่มเยอะ
เรีย
โอเค
อ่ะ 91,000
ขาดทุน 4,000
4,000